เอ้ย ถอยได้ไหมครับ โอ้โห หน้าเรือเลยครับกัน มีอยู่ป่านมากัดว่าถือกันซื้อ มันระยะแคบพอดตอนที่มาดังโดนกับว่ากัด โอ้โห ไปละมั้งไปเนี่ย สองตัวแล้ว เอาอยู่บ่เนาะ โอ้ย เขากระชังอีกแล้ว ตามเฉยเลย ตามตามตามเขาประกัดลงมา กัดกัดเด้อสุดขอบกระชังเราเด้อ มันตามดูเฉยๆว่าเอา บ่โดน บ่โดนเลยคือมันตบมันก็บ่ได้กัดนี่ หนวกหูดิเอามาตบอีก หลุดแล้วเนาะหลุดแล้วเนาะ ไปตอนนี้ครับ โอ้ยเข่าเชือกแล้ว แต่ โอ้ กว่าจะได้ตัว มาแล้ว ปลาชะโดลำปะทาว มาหนึ่ง เดี๋ยว โอ้หัวแตกเลยว่ะ
ของเงินนี่
โอ้ โอเคเสียทรงอีกแล้วเบิ้ง โอ้โห ตัวเดียว เรียบร้อย
เป็นทุกตัวแหละ
โอ้โหเดี๋ยวค่อยมาดัด ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ตัวนะครับ ตาม โอ้ย อีกาเดี๋ยวเงาอีกาเดี๋ยวนะ แม่นๆคือเก่าดู ซื้อไตเหรอ เฮ้ย มันแล่นตามอยู่ โหตามมันเนี่ยโอ้ปลาน้อย นึกว่าตาม สวยขนาดนี้ทำไมไม่สนใจ อุ๊ยหลุด หัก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  โอ้ โอ้ เอ้ยไปครับ ครับ นี่คอกแล้ว ไอ้ทางแล้ว โอ้ยมาแล้วมันสิรุดแล้วมันสิรุด เอ้ย เอ้ย ยอมได้แล้วอีหนู โอ้โหตัวนี้คึกแม่คอกแท้ โอ้โห ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ ใหญ่หลายๆ
ปลาทะลุตาพี่เนาะ
เข้าตาเลยดิ โอ้ยันแต่มันหลุด หาเพื่อนมาให้แล้วครับ มาแล้วมาแล้วชะโดลำเทา ตัวนี้
รุ่นนี้เข้ารุ่น
ใหญ่ รุ่นนี้ต้องมีช่างครับรุ่นนี้ โอ้ดู <laughs> ยับเยินอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวถ่ายภาพก่อน โอ้โห สายขาด สายขาด โตโคตรใหญ่เลย สายขาด โอ้โหสายขาดครับสายขาด โอ้โหดังปัดเลย ขาดไม่ได้หลุดไม่ได้ลูดไม่ได้อะไรเลยขาดคัก ดังปัดเลย โอ้โห ยัก เอายักษ์มาได้ <laughs> มันเนี่ยที่ผ่านกระบวนการขูดมา เนื้อติดทุกไม้ที่บ่ได้นะ กัดเฉยอ่ะ นี่ โอ้ย แล้วก็บัซ้ำเลยนะ เรียบร้อยคิงฟอกเรียบร้อยเงียกับเสีย ไปเลยครับขาเชือกขาเชือก ตอนนี้ครับ โอ้ยอย่างนี้ว่ามึงเห็ดขาขาดเถอะเว้ย โอ้ยมันบอกง่ายๆไปอยู่
วัดแห้งเลยเนาะ
บ่ได้ตั้ง
ค่อยๆกันอยู่ดอก
บ่ทันตั้งตัวเลย มาซ้ำอีหลีว่า เอ๊ะครับเอ๊ะ ไปคัดเลือกออกเลยครับ โอ้ย บักห่าเอ้ย
กัดแห้ง
กัดแห้งกัดแห้งเนี่ยดึงกับแห้ง กัดอยู่ซื่อเดี๋ยวก็หันขึ้นนี่เด้อเนาะ เดี๋ยวสองช่องเอา โอ้บอกจัก8 โล 9 โลด้วย ตัว ครั้งสุดท้ายเนี่ย โอ้วะ โอ้โหบ่โดน โอ้บ่ซ้ำคือเขา หายแตกโคตรแมงเอ้ย